พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทองใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง
คนที่เป็นชาวสวนก็ต้องมีเรื่องกวนใจไม่หยุดละครับ กับสารพันปัญหาอย่างต้นทุเรียนของลุงประเสริฐ เกิดเจอปัญหาอย่างหนัก แต่ว่าโชคดีเลยทำให้กลับมาแข็งแรงได้ แต่เรื่องราวมันเป็นยังไง ก็ต้องให้ลุงประเสริฐแกเล่าให้ฟังดีกว่าครับ
มาวันนี้เรามาบุก สวน ทุเรียนกันถึงที่จังหวัดจันทบุรี
ประเสริฐมีพืช สิบสอง หมู่ห้า ตำบลคลองน้ำเค็ม อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี
อันนี้คือ
ตักคือหัวเทวโดนสายฟ้านะครับเนี่ย
อ๋อนี่โดนสายฟ้าเหรอ
ครับ
ต้นนี้อายุนานแล้วนี่
ห้าสิบปีเกินแล้วครับ
เมื่อก่อนมันมีปัญหาอะไรครับ
นี่เนี่ยครับมันโดนสายฟ้าครับแล้วมันเหลืองหมดเลยครับจะตายแล้วครับ
เหรอ
ครับ
ตอนนั้นมันเหลือง
เหลืองใบร่วงหมดเลยครับใบร่วงหมดเลย
ลักษณะ ใบมันร่วงหมดเลยเหรอ
หมดเรื่องมันเฉามาเลยเนี่ยตอนนี้ยังมีออกลูกมาได้เลยอีกเนี่ย
คือเมื่อก่อนไม่มีอย่างนี้เลยนะ
ไม่มีครับร่วงใบร่วงหมดเลยครับ
ลูกไม่มีใบไม่มี
ครับ
ต้นนี่เหลืองเลย
เนี่ยครับตัวตัวมันจะเปื่อยหมดเลยครับ
เปื่อยหมดเลย
นี่ตอนนี้รัดรัดฟื้นแล้วเขาเนี่ย
อ๋อเมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้
ครับครับ
อ๋อมันโดนฟ้าผ่ามา
โดนสายฟ้าเนี่ยโดนสายฟ้า
ใช่ไหม คือเมื่อก่อนเนี้ย ก็ใช้ปุ๋ยปกติทั่วไป
ครับ ครับ
มันก็ไม่ฟื้นเหรอ
ไม่ฟื้นนะครับ
พอมันไม่ฟื้น ลุงประเสริฐก็ไม่รอช้าล่ะครับ แกก็หาวิธีที่จะทำให้ต้นทุเรียนกลับมายืนต้นได้เหมือนเดิม จนได้มาเจอกับช้างสยามนี่แหละครับ
เอามาใช้นานแค่ไหน
ประมาณครึ่งเดือนได้นะประมาณ
ฉีดฉีดไปกี่รอบ
เอ่อรอบเดียวครับครึ่งเดือนแล้วทีหลังอีก
เดี๋ยวฉีดฉีดไปครั้งเดียวนี่มันเริ่มเห็นเลยเหรอ
ครับครึ่งเดือน
ครึ่งเดือน
รู้หมดเลยฟื้นเลยแล้วใบ
เดี๋ยว พอ
มีใบเลย
เดี๋ยวนะฉีดหนึ่งครั้งแล้วหลังจากนั้นสิบห้าวันนะนะ
ครับ ครับ
แล้วมันก็มีใบอย่างนี้เลยเหรอ
ครับขึ้นเลยครับฟื้น
แต่ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยนะ
แรกมัน หมดมันเหลืองหมดใบเหี่ยวลูกมันเลยครับ <laughs> มันน่าเชื่อเลยครับเนี่ยผมไม่เชื่อเลย
ลูกอย่างนี้ก็ไม่มีนะ คือตอนนั้นน่ะ ตัดใจแล้วใช่ไหม
เออ
ว่ายังไงก็ก็ต้องเสียต้นนี้ไปแน่
จะต้องคอนแน่ครับ
ต้องโค่นแน่ๆ
แค่นั้น
ตัดใจแล้ว
ครับครับ
คือทำใจแล้วอะ คือทำยังไงก็ไม่มา
ไม่คงไม่รอดแน่แล้วครับ
ไม่รอดแต่ว่าฉีดแค่ครั้งเดียวเหรอ
ครั้งเดียวครั้งเดียวแล้วมันฟื้นแล้วแล้วตอนหลังมาซ้ำอีกครับตอนหลังมาซ้ำ
อ๋อ
ครั้งที่สองนี่ <laughs> เลยมีออกลูกออกอะไรออกดอก
โอเคหลังจากที่ฉีดครั้งแรกไปประมาณครึ่งเดือนมันเริ่มเห็นใบ
ครับ เออแล้วแล้วพี่พี่
เออเริ่มเริ่มใบมันเริ่มผลิออกมา
เออ
เอ้ยเราเริ่มดีใจแล้ว
ดีใจ
รอดแน่
นะ
ซ้ำเลย
ซ้ำเดี๋ยวช่วยอีก
ซ้ำอีกครั้งนึง
เออทีนี้ข้างสองข้างสอง
ออกมาอย่างนี้เลย
ออกมาเลยออกมาลูกออกอะไรออกลูกเนี่ยยังไม่แต่งเลยตัดเลย เนี่ย
เหลือเชื่อไหม
เหลือเชื่อครับ
คือใจเราอะ
ตายแน่
ตายไปแล้ว
ตาย
ตายแล้วยังไงก็ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วต้องตัดแน่รู้แล้วต้องตัดทิ้งแน่แล้วเนี่ย
โอ้โหอันนี้เป็น กรณีแบบศึกษาเลยนะเป็นเคสตัวอย่างเลยนะที่แบบว่ามันตายไปแล้วแล้วแบบว่า
นะ ครับ
กลับมามีชีวิตอีกอะ
ฟื้นมาได้เนี่ยอันเนี้ยทำกับมือเองเลยครับเนี่ยฝีมือเองเลย
เอาลองเอง
ครับ
ลองให้มันเห็นเองเลย
ใช่ครับ
ว่ามันดีหรือไม่ดี
ครับ
ถูกไหม
ลองกับทุเรียนนี่ครับเนี่ยที่ที่
ว่ามันใช้ได้หรือไม่ได้
ช้างสยามที่ชาวสวนชาวไร่ต่างก็เลือกใช้ ไม่ต้องมองไหนไกลหรอกครับ ก็ลุงประเสริฐแกลองเอง แถมยืนยันเองขนาดนี้ แล้วมันก็ดีอย่างที่เห็นจริงๆครับ
อันนี้ก็รอเก็บเลยนะเนี่ย
เรายังมีมีลูกแล้วครับนี่ยังไม่ยังไม่แต่งเลย
ถูกไหม เริ่มมีลูกเดี๋ยวเริ่มเริ่ม
มี ปื้นมา
ขั้นกระบวนการต่อไป
ถึงว่าเนี่ยเนี่ย
ดีใจเลยวะ
ดีใจครับเพราะ
ไม่เสียไป
ถึงว่าเนี่ยดีใจมากเลยครับ
คือลองเนี่ย เอางี้บอกว่า
บอกแม่บอกว่าดู
ถ้าเจ๋งจริงนะ ต้นนี้ต้องรอดถูกไหม
ใช่
คิดอย่างนั้น แล้วมันรอดอ่ะดูดิ ใบมันออก
ไปออกแต่มาเลยครับ
เนี่ยมันมันเริ่มออกออกใบอ่ะแล้วแบบมันเริ่มมีลูกด้วย
เออ ถึงว่าเนี่ยออกลูกเนี่ยเนี่ยยังไม่ตัดออกเลยนะครับ
โห แต่ว่า ก็ต้องวันนี้ต้องมั่นใจแล้วว่ามันใช้ดีจริง
เขา แค่ดีจริงๆครับ
ใช่ไหม
ฮะ
คือมันเห็นผลจริงใช่ไหม
ครับถึงว่านี่ที
ไม่ได้ใช้อะไรผสมเลยเหรอ
ไม่เลยครับโฟ
ใช้อย่างนี้อย่างเดียวเลย
ล้วนๆเลยครับ
ล้วนๆเลย
ครับล้วนๆเลย
ชุบชีวิต
เออไม่รู้จะเป็นจะตายไม่รู้แต่ขอเอาสักทีเนาะตายแน่
จะจะยังไงก็ได้แต่ขอฉีดก่อนแล้วกัน
ตายแน่มองเห็นแต่ไกลตายแน่ <laughs> หมดใบแล้วไง
เออ
เออ
หมดใบ
หมดใบแล้วอ่ะ
เหมือนจะหมดบุญด้วยนะตอนนี้ตอนแรกอะ
หมดใบแล้วเนี่ยรอดมาได้
<laughs> เออ
ได้ช้างสยามมาช่วยฟื้นฟูดูแลทั้งรากทั้งต้น เรื่องผลผลิตก็ไม่ต้องพูดถึง นับวันรอกำไรได้เลยครับ
อันนี้ก็ฉีดใช่ไหมตอนนี้ฉีดไหม
ครับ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 
ตอนนี้ก็ฉีดนี่นี่เริ่ม เริ่มออกมาแล้วนี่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  นี่นี่นี่เริ่มเริ่มเริ่มมาเป็นลูกแล้วเดี๋ยวเตรียมเก็บละ นี่เดี๋ยวดูนี่ ตายนี้นี่ เห็นไหมนี่มันเริ่มออกแล้ว เนี่ยเดี๋ยว สักพักเตรียมเก็บได้ ถ้าคนทำสวนใช้เองทำเอง
ก็รู้
รู้เอง
รู้เองครับ <laughs> รู้ครับครับ
ใช่ไหม รู้เองว่ามันเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศในทิศทางที่ดีขนาดไหนเนี่ย
ครับครับครับ
ไม่ต้องพูดเยอะ
ครับครับไม่ต้องพูดเยอะ
ไม่ต้องพูดเยอะดูเอา
รู้รู้เองรู้เอง
ดูเอา ต้นนู้นกำลังจะตายแล้วมีลูก
ฟื้นเลย
ต้นนี้เอามาฉีดนี่เอามาฉีดไหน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 ต้นนู้นก็ฟื้นละ เอาต้นอื่นด้วย
เอาครับ
ลองแบบอื่นด้วยนี่มาเลยเนี่ย
<laughs> มีมีมาได้อีก
เนี่ยเนี่ยลูกมาแล้วเนี่ย
อืมน่าจะครับ
เนี่ย ใครอย่าใครอย่ามาขโมยนะเดี๋ยวจะไม่ได้ลูกทุเรียนจะได้ลูกอย่างอื่นนะ
<laughs>
เออจะแข็งกว่าลูกทุเรียนนะ
คุณกิติเล่นพูดดักอย่างนี้ คิดในแง่ดีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางรอดของสวนทุเรียนลุงประเสริฐล่ะครับ
ปุ๋ยชั้นดีใครก็ต้องสิโรราบ ย้ำให้ทราบนี่คือปุ๋ยยูเอ็ม ราคาถูกคุณภาพจัดเต็ม ใช่ปุ๋ยยูเอ็มแล้วไม่ผิดหวัง พืชโตไวผลโตใหญ่เห็นผลทันใจ เพิ่มผลผลิตแถมปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ใช่ช้างสยามช้างนาช้างทอง ดินแข็งแรงพืชแข็งแรงคนก็แข็งแรง ต้องปุ๋ยยูเอ็ม